ที่สมสโลแกนเพิ่นบอกนะครับพี่น้องลูกค้าคือพระเจ้า เยอะมากๆครับ นักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องทุกคนที่มาเมืองไทยนะครับก็ต่อแถวกันลงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสำหรับ ที่จะลงเรือดินเนอร์นะครับ ทางนั้นก็กำลังเตรียมขึ้นเรือครับพี่น้อง เยอะมากๆสำหรับวันนี้นะครับ
สวัสดีคร
วันนี้เบากิแหลงเขา
ับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง Channel นะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับที่มาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับ อ่า เห็นพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาว่าอัปเดตนักท่องเที่ยวลงเรือให้เบิ่งแหน่นะครับมื้อนี้บ่าวแหล่งก็ถือโอกาสนะครับที่จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนำกันว่าคนไทยนะครับที่ดูแลต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างไรนะครับที่สมสโลแกนของเพิ่นบ่นะครับที่เพิ่นบอกมาว่า ลูกค้าคือพระเจ้านะครับสำหรับเมืองไทยนะครับสยามเมืองยิ้ม ลูกค้าคือพระเจ้านะครับบ่จำแนก ผู้จนผู้รวยนะครับทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ที่แปดมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องขณะนี้เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับก็เห็นได้นักท่องเที่ยวครับ หลายชาติหลาย ชนชั้นนะครับพี่น้องหลายชาติหลายภาษานะครับที่กำลังจะต่อแถวเตรียมลงเรือนะครับพี่น้องเรือรอบสองทุ่มนะครับทุ่มกว่าๆแล้วตอนนี้ ไปเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง เอาพี่แหล่งสิพบเสียงเพลงนะครับ <laughs> มาเบิ่งทางนี้ก่อนนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับเบิ่ง ทางนี้ครับพี่น้องเต็มนะครับเห็นได้นะครับพี่น้องความ Amazing ความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำแม่น้ำเงินแม่น้ำทองของแท้เลยล่ะครับ เบิ่ง โอ้นะครับ ตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวนับหลายพันคนก็ว่าได้นะครับ แน่นเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ ไปแทบไม่ถูกครับ เยอะจริงๆ
เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ผมบ่อยากคิดสภาพตอนสงกรานต์ครับ ขนาดยังบ่ถึงนะนี่ ยังหลั่งไหลกันเข้ามาขนาดนี้ สงกรานต์จะขนาดไหนครับ อันนี้เรือเล็กกำลังหลั่งมาจากโรงแรมนะครับ อันนั้นคือนะครับพี่น้อง ก็สิต่อแถวรอลงเรือนะครับ เบิ่ง ป๊าด เจออะไรจะอลังการขนาดนี้ แตกเป็นแตกครับแบบนี้ป๊าดเตอ Amazing Thailand ของแท้ ใครก็อยากมาเบิ่ง ใครก็อยากมาชมครับ ถือว่าเมืองไทยนะครับ พี่น้องอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวทุกอย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นด้านอาหารบ่ด้านการเดินทางบ่นะครับก็สะดวกสบายนะครับ อาหารก็ราคาถูกที่พักอิหยังนะครับ พี่น้องก็ราคาเหมาะสมก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเต็มนะครับตอนนี้ ป๊าดแต่วันนี้นะครับ หลายพันคนเลยสำหรับวันนี้ วันศุกร์ที่ แปด มีนาคมครับ เบิ่งทางนั้น ลงแทบไม่ได้ครับพี่น้อง ลงเรือแทบไม่ได้ หลั่งไหลกันมาแบบนี้นะครับอ๋อ อะไรจะขนาดนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเมืองไทย แต่ของแท้แบบนี้ ต่าง ต่างชาติชอบมากครับพี่น้องหนึ่งเดียวในเอเชียนะครับ ที่ว่าทำ ล่องเรือดินเนอร์นะครับ เบิ่ง แห่กันมาแบบมืดฟ้ามัวดินของแท้นะครับ ต่างชาตินี่ชอบมากนะครับสำหรับเมืองไทยนะครับ ที่ว่ามีท่องเที่ยวแบบเรือดินเนอร์นะครับ ถือธงชาติได้พี่น้องผม ถ้ารู้จักก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นั่นคือเรือสองลำนะครับ ที่มาจอดรอนะครับ ในด่านนี้นะครับ แล้วก็มีอีกด่านนั่นก็สองลำครับพี่น้อง ท่าท่า ท่าเรือบ่าวกิแหล่งพูดผิดขออภัยครับ อันนี้สองลำบ่ฮู้ว่าสิเป็นเรือหยัง บ่าวกิแหล่งก็ยังบ่เห็นตอนนี้เข้าไปบ่ได้ครับพี่น้อง คนมันหลาย สิสมสโลแกนเพิ่นบ่นะครับพี่น้องลูกค้าคือพระเจ้า เยอะมากๆ นักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องทุกคนที่มาเมืองไทยนะครับก็ต่อแถวกันลงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสำหรับ ที่จะลงเรือดินเนอร์นะครับ มาเมืองไทยก็ทำตามกฎเมืองไทยนะครับพี่น้องห้ามแซงนะครับ แซงกันก็บ่ได้นะครับก็ถือว่าการ เป็นการทำตัวน่ารังเกียจนะครับพี่น้องเบิ่งกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาทางนั้น อะไรจะขนาดนี้ ทางนั้นก็กำลังเตรียมขึ้นเรือครับพี่น้อง เยอะมากๆสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้บ่าวกิแหล่งเข้าใกล้เรือบ่ได้เลยครับพี่น้องคนมันเยอะมากๆ เยอะจริงครับแน่นมากๆ เห็นได้นะครับพี่น้องการท่องเที่ยวไทยนะครับแบบว่า เยอะตลอดนะครับแบบว่าติดอันดับหนึ่งครองแชมป์เลยแบบนี้ ครองแชมป์ในเอเชียเลย ทางล่างนะครับก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นเรือ อิหยังนะครับบ่าวกิแหล่งก็ยังบ่เห็นชื่อเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่ามันอยู่ไกลมาก แต่ว่าชาวต่างชาติเยอะมากนะครับสำหรับเรือสองลำนี้ ต่อแถวลงแบบ เป็นระเบียบมากครับพี่น้อง ถ้าสำหรับผู้ใดสิลงเรือก็ต้องต่อแถวนะครับ ถ้าผู้ใดขึ้นมาเรือก็ คนมันเยอะก็ดูแบบสับสนนะครับ ถ้าสังเกตเบิ่งดีๆก็เป็นระเบียบนะครับ เพราะว่ามีพนักงานเพิ่น คอยให้คำ แนะนำนักท่องเที่ยวนะครับ คอยต้อนรับนะครับ เบิ่งครับ นี่คือชูป้ายนะครับ คอยต้อนรับนะครับ แต่ละจุดแต่ละด่านสิเห็นนะครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ก็มีอีกคนหนึ่งนะครับ ลงไปอีกก็มีอีกคนหนึ่งนะครับ นี่แหละพี่น้องสโลแกนเพิ่นว่า ลูกค้าคือพระเจ้านะครับ คอยต้อนรับตั้งแต่ปลายทางเลยนะครับ พี่น้อง ทางนั้นก็มีอีกนะครับ ต้อนรับตั้งแต่ปลายทางถึงต้นทางนะครับ ตั้งแต่เริ่มเริ่มลงมาเลยนะครับ ก็ถึงถึงต้นทางนะครับ สิไปลงเรือนะครับ ก็มีพนักงานทุกจุดทุกจุดนะครับ คือว่ามาเมืองไทยนี่ไม่โดนเอาเปรียบนะครับพี่น้อง ถ้ามาถูกคิวใดก็ไปตามคิวนั่นนะครับ มีพนักงานหรือว่าบริษัท คอยต้อนรับขับส่งนะครับ แต่ละขั้นแต่ละตอนนะครับ เบิ่งครับ ลงมานี่ก็มีอีกนะครับ จัดระเบียบนะครับ พนักงานจัดระเบียบ สังเกตนะครับ บ่าวกิแหล่งเดินลงมานี่ก็ มีพนักงานประมาณห้า สี่ห้าคนแล้วนะครับ ที่ว่าเป็นขั้นเป็นขั้นลงมานะครับ คอยดูแลนักท่องเที่ยวครับ บางลำก็ออกไปแล้วนะครับ อันนี้คืออยู่ไอคอนสยามครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็คอยต้อนรับอยู่นี่นะครับ สำหรับเจ้าพระยาปรินเซิร์ต อ๋อ วันก่อนอ่านผิดครับพี่น้องนี่ภาษาไทยอยู่นี่ เจ้าพระยาปรินเชิด อ่านถูกแล้วครับพี่น้อง พี่น้องก็คอมเมนต์มาหลายนะครับ วันก่อนนะ บ่าวกิแหลงอ่าน <laughs> อ่านบ่ถูกจั่งซี้นะครับ วันนี้อ่านถูกแล้วครับพี่น้อง ต่อแถวลงเลย นี่ มีพนักงานคอยต้อนรับตลอดนะครับ เยอะมากๆ ยังแน่นหนา ไม่อยากคิดสงกรานต์นะครับ ขนาดนี้เปิด ปีใหม่มาสามเดือนแล้วนะครับ ก็เต็มแล้วนะครับ พี่น้องสงกรานต์นี่ไทยเตรียมนักท่องเที่ยว สิบล้านมันว่าทะลุสิทะลุเป้าบ่นะครับ เบิ่งครับตอนนี้ บ่เหลือแน่นอนครับพี่น้องถ้ามาแบบนี้ครับ ออกไปแล้วสองลำนะครับ สำหรับเจ้าพระยาปรินเซิร์ตรอบประมาณ สามทุ่มครึ่งนะครับ มาพังนี่นะครับพี่น้องเบิ่ง กะ ลูกค้าใครลูกค้าน่าสิเป็นลูกค้า เรือ ลำไผลำมันนั่นแหละครับพี่น้อง นี่ก็เรือลำนี้นะครับก็เตรียมนะครับที่จะต่อแถวลงอีกนะครับ สำหรับลำนั่นก็ออกไปแล้วนะครับ โอ้นะครับ เจ้าพระยาปรินเซิร์ชนี่เยอะมากๆสำหรับเรือเจ้าพระยาปรินเซิร์ช เพิ่นบอกว่าเจ้าพระยาปรินเซิร์ชก็หมายถึง เจ้าหญิงแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา แม่นบ่บ่แม่นก็คอมเมนต์เข้ามาใหม่นะครับ เบิ่งครับ นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าลูกค้าคือพระเจ้านะครับพี่น้อง มาก็ต้อนรับด้วย มิตรไมตรียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับตั้งแต่ ทางขึ้นเลยนะครับเบิ่งตั้งแต่ทางลงแรกๆเลยนะครับ ลงไปบนเรือก็มีอีกนะครับที่ว่าคอยต้อนรับลูกค้านะครับ เจอแบบนี้นะครับใครก็อยากมาฝรั่งจนหลงไหลนะครับพี่น้อง ฝรั่งหลงไหลนะครับเมื่อคนไทยทำสิ่งนี้ เบิ่ง ติดป้ายชัดเจนครับที่นี่ไทยแลนด์ตุงปิวอยู่แวมแวม วันนี้ถือว่าเยอะมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็เห็นได้นะครับพี่น้องนะ คนไทยนะครับถือว่าคอยต้อนรับขับส่งนักท่องเที่ยวอย่างดีตั้งแต่ เริ่มต้นพู้นล่ะครับพี่น้องทางนั้น ก็จนมาถึงนะครับขึ้นเรือเลยนะครับ จนมาถึงขึ้นเรือแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าทำได้สุดยอดถูกใจชาวต่างชาติเลยแบบนี้นะครับ เป็นระเบียบมากนะครับแบบว่าคอยต้อนรับลูกค้าแบบมีมิตรไมตรีมากนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งได้ทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ่าวกิแหล่งขอกล่าวคำว่า พี่น้องสามารถพูดคุยทักทายให้กำลังใจบ่าวกิแหล่งด้วยการกดคอมเมนต์ให้คำติชมเข้ามาได้ท้ายคลิปนี้บ่าวกิแหล่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ